ไปเริ่มต้นกันที่สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้มีการแนะนำแนวทางในการปฏิบัติก่อนหลังการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับโดยนายเกรียงไกรจงเจริญผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร กล่าวถึงการสนับสนุนความร่วมมือในการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ แนวทางการปฏิบัติทั้งก่อนและหลังการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ผู้ปกครองและเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะการประเมินอาการของเด็กที่มีโรคประจำตัวว่ากรุงเทพมหานครโดยสำนักการศึกษาก็ได้มีการจัดทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับแนวทางในการเตรียมตัวก่อนที่จะฉีดวัคซีนและหลังการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับนอกจากนี้เมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนแล้วทางกรุงเทพมหานครก็จะจัดประชุมร่วมกันระหว่างสำนักการศึกษาสำนักการแพทย์สำนักอนามัยสำนักงานเขตและโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อร่วมกันวางแผนการเตรียมการฉีดวัคซีนแล้วก็สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ปกครองในนำบุตรหลานเข้ามารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งมีการกำหนดแผนเผชิญเหตุนะครับมีการจัดเตรียมรถพยาบาลฉุกเฉินเพื่อส่งต่อนักเรียนในกรณีที่นักเรียนได้รับวัคซีนแล้วมีอาการรุนแรงนะครับก็คือมีไข้สูงแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกปวดศีรษะรุนแรงแล้วก็ปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีจุดเลือดออกจำนวนมากผื่นขึ้นทั้งตัวอาเจียนรุนแรงมากกว่า ห้า ครั้งมีอาการชักแล้วก็หมดสตินะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนั้นส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์และทำการรักษาให้ทันท่วงทีนะครับ